คุยแป๊บเรื่องบอลนะครับจะไปสรุปสถานการณ์และก็ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดซีเกมนะครับโดยล่าสุดทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอลซีเกมที่ประเทศเวียดนามก็ทำผลงานยอดเยี่ยมนะครับด้วยการเอาชนะสปป.ลาวไป1-0นะครับซึ่งเกมนี้หลายคนอาจจะวิพากษ์วิจารณ์แนวทางการเล่นที่มาโน่ โพลกิ้งสั่งให้ลูกทีมเล่นนะครับเพราะว่าเล่นได้อย่างอึดอัดแล้วก็มีจุดอ่อนหลายจุดเลยนะครับที่ทำให้ทางสปป.ลาวนี่เกือบที่จะลุ้นตีเสมอหลายต่อหลายครั้งนะครับสุดท้ายก็เอาตัวรอดไปได้แล้วก็คว้า3แต้มสำเร็จพร้อมกับการันตีการเป็นแชมป์ของกลุ่ม B นะครับแล้วก็จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเข้าไปพบกับอิเหนาครับอินโดนีเซียในวันที่ 9 พฤษภาคมนี้ครับโดยเวลาการแข่งขันเนี่ยจากเดิมนะครับที่มีการออกข่าวมานะครับว่าทีมชาติไทยจะแข่งขันในเวลา 19 นาฬิกาล่าสุดก็ได้รับการยืนยันแล้วนะครับว่ารอบรองชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทยพบกับอินโดนีเซียจะแข่งขันเวลา 16 นาฬิกาหรือว่าบ่าย 4 โมงเย็นนั่นเองนะครับโดยทางทีมงาน PR นะครับของทางมาดามแป้งเนี่ยเขาก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าโปรแกรมเดิมของทีมชาติไทยโดยเฉพาะการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเนี่ยไม่มีระบุไว้นะครับว่าแต่ละเกมเนี่ยจะแข่งขันเวลากี่โมงนะครับซึ่งมันก็จะคล้ายๆสถานการณ์ตอนที่ฟุตบอลซีเกมนะครับแข่งขันที่ประเทศมาเลเซียหากใครจำกันได้นะครับรอบรองชนะเลิศเนี่ยก็มีการเปิดเผยนะครับว่าทีมชาติไทยจะได้แข่งอีกหนึ่งสนามนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มีการปรับนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับที่ทางเจ้าภาพเนี่ยที่มีข่าวว่าจะเริ่มแข่งขันเวลา 16 นาฬิกาเนี่ยถูกปรับไปเล่นเวลา 19 นาฬิกานะครับซึ่งเหตุผลของทางเจ้าภาพเวียดนามได้ออกมาเปิดเผยแต่ก็เพราะว่าการถ่ายทอดสดแล้วก็เป็นการเพิ่มยอดในการที่จะทำให้ผู้ชมเนี่ยเข้ามาชมเกมนี้ของเจ้าภาพเยอะเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับในการปรับเวลาการแข่งขันหรือว่าปรับสนามนะครับเพราะว่าฟุตบอลซีเกมเนี่ยก็เอาแน่นอนกับมาตรฐานไม่ได้อยู่แล้วนะครับซึ่งการที่ทีมชาติไทยถูกโยกไปแข่งขันในเวลา 16 นาฬิกาหรือบ่าย 4 โมงเย็นเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อพิสูจน์อีกหนึ่งอย่างของทีมชาติไทยนะครับว่าแข็งแกร่งพอที่จะเจอแล้วก็การรับมือสถานการณ์นี้จะทำได้ดีแค่ไหนนะครับเพราะว่าตลอดทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมาทีมชาติไทยลงแข่งขันในเวลา 19 นาฬิกาทั้งหมดเลยนะครับเกมที่จะลงเล่นกับอินโดนีเซียเวลา 16 นาฬิกาก็จะเป็นเกมแรกครับที่ทีมชาติไทยจะแข่งเวลาดังกล่าวนะครับในศึกฟุตบอลซีเกมครั้งนี้ครับส่วนสาเหตุนะครับแล้วก็เบื้องหลังการที่ทีมชาติไทยนะครับคว้าแชมป์กลุ่มเนี่ยมาโน่ โพลกิ้งเขาก็ได้มีการเปิดเผยนะครับว่าเป็นแผนที่วางไว้อยู่แล้วนะครับในการที่จะทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยเอาชนะสปป.ลาวเพียงแค่ประตูเดียวนะครับซึ่งเขาเน้นผลแข่งขันเป็นหลักนะครับรูปเกมอาจจะไม่สวยโดนวิจารณ์เยอะนะครับแต่ว่าภาพรวมก็คือการได้3แต้มเหมือนกันนะครับเกมที่ผ่านมาทีมชาติไทยก็มีการ drop ผู้เล่นหลายคนนะครับแล้วก็ มีการเซฟนักเตะบางคนด้วยนะครับเพราะว่านักเตะตัวหลักอย่างที่มีการเปิดเผยกันว่าวีระเทพป้อมพันธ์มีการบาดเจ็บนะครับแล้วก็มีนักเตะทีมชาติไทยที่ติดโทษใบเหลืองด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางชัยพัฒน์สุวรรณเภสัชครับกองกลางตัวตัดเกมชนพัฒน์บัวพันธ์นะครับรวมไปถึงจตุรพัฒน์สัตย์ธรรมที่ได้ออกสตาร์ทไป11ตัวจริงหากทั้ง3คนนี้ได้รับใบเหลืองในเกมนัดสุดท้ายกับสปป.ลาวก็จะพลาดลงสนามในเกมที่จะพบกับอินโดนีเซียนะครับแต่เมื่อผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศแล้วครับนักเตะทั้งหมดก็ถูกล้างใบเหลืองเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีใครติดโทษแบนนะครับส่วนอีกหนึ่งจุดที่ต้องไปลุ้นกันนั่นก็คืออาการบาดเจ็บของวีระเทพป้อมพันธ์นะครับล่าสุดก็ได้มีการเปิดเผยนะครับแล้วก็มีการไปล้วงข้อมูลมาจากตัวผมเองนะครับว่าวีระเทพมีการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้านะครับซึ่งการบาดเจ็บอาจจะไม่หนักสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ต้องได้รับการประเมินจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งก็ยังคงพอมีเวลาอีกหลายวันนะครับที่จะทำให้อาการบาดเจ็บของวีระเทพป้อมพันธ์กลับมาหายดีอีกครั้งแล้วก็พร้อมลงสนามในเกมกับอินโดนีเซียนะครับหากทางวีระเทพป้อมพันธ์ไม่ลงสนามเจอกับอินโดนีเซียต้องบอกว่าเป็นงานที่หนักของทางทีมชาติไทยแน่นอนนะครับเพราะว่ากองกลางที่เหลือเนี่ยฟอร์มการเล่นก็ยังไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะครับไม่ว่าจะเป็นวิลเลียมไวเดอร์เชอร์ที่ได้โอกาสลงสนามเป็นเกมแรกในช่วง 45 นาทีของครึ่งหลังในเกมที่เอาชนะสปป.ลาวก็โชว์ฟอร์มไม่ได้โดดเด่นอะไรเลยนะครับเช่นเดียวกันกับนรกรนุ่มจันทร์สกุลนั่นเองนะครับก็ต้องมารอลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจนะครับวีระเทพป้อมพันธ์ให้สลัดอาการบาดเจ็บกลับมาฟิตพร้อมนำทีมชาติไทยเจอกับอินโดนีเซียให้ได้อีกครั้งนะครับย้ำกันอีกทีครับทีมชาติไทยเจอกับอินโดนีเซียในศึกบอลชายซีเกมนะครับรอบรองชนะเลิศแข่งขันเวลา 16 นาฬิกาหรือบ่าย 4 โมงเย็นนะครับแล้วก็ที่สำคัญถ่ายทอดสดทางช่อง 7 สีนะครับส่วนข่าวต่อมานะครับก็เป็นข่าววุ่นๆของฟุตบอลไทยลีก 2 นะครับที่มีปัญหาเยอะเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของสโมสรอุทัยธานี FC ครับอุทัยธานี FC เนี่ยเขาเพิ่งเป็นแชมป์ไทยลีก3นะครับหรือมังกรฟ้าลีกแล้วก็เลื่อนชั้นสู่ไทยลีก2แต่ว่าล่าสุดมีข่าวออกมาไม่ดีเลยนะครับเพราะว่ามีการเปิดเผยนะครับว่าทางผู้บริหารของสโมสรจะไม่ทำทีมต่อครับโดยกลุ่มผู้บริหารที่ว่านั้นนะครับก็คือกลุ่มบริหารของบอสเบนซ์ธนาชัยปั้นงามนั่นเองนะครับซึ่งเข้ามามีบทบาทสำคัญกับทีมอุทัยธานี FC มากนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริหารทีมแบบมืออาชีพเลยนะครับแล้วก็มีการทุ่มเงินซื้อนักเตะหลายต่อหลายคนเข้ามาเสริมทัพซึ่งนักเตะแต่ละคนเด็กก็ฝีเท้าฉกาจฉกรรจ์ทั้งนั้นเลยนะครับที่สำคัญการทำงานของบอสเบนครับไม่ได้ทำแค่ในสนามนะครับนอกสนามเนี่ยเขาก็มีความตั้งใจมากเลยนะครับที่จะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นสนามนะครับใครได้ดูฟุตบอลถ้วยหรือว่าฟุตบอลไทยลีก3ที่อุทัยธานีลงแข่งขันต้องบอกว่าสนามสวยมากเลยนะครับแล้วก็พื้นสนามเนียนกริบดีกว่าสโมสรในไทยลีก1บางทีมด้วยซ้ำนะครับนอกจากนี้ก็มีการสร้างสนามฝึกซ้อมใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญพวกเขามีแผนที่จะสร้างอะคาเดมี่เพื่อผลิตเยาวชนขึ้นมาเป็นกำลังหลักในอนาคตซึ่งเรื่องดังกล่าวนะครับก็ถือว่าเป็นการสร้างรากฐานที่สำคัญของวงการฟุตบอลไทยนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีการแถลงหรือว่ายืนยันอย่างเป็นทางการจากสโมสรนะครับแต่ก็มีการคาดหมายกันว่าจะมีการยุบทีมเลยก็ว่าได้นะครับหากทางกาลจา ต่างๆนะครับมันไม่บรรลุนะครับซึ่งมี 2 ทางเลือกนะครับที่ทางอุทัยธานีก็จะต้องรอเผชิญนะครับนั่นก็คือเปลี่ยนผู้บริหารใหม่นะครับแล้วก็ยุบทีมนะครับมีอยู่ 2 อย่างเท่านั้นเปลี่ยนผู้บริหารใหม่ก็อาจจะเป็นทีมงานเดิมที่เคยบริหาร Air Force นะครับเข้ามาทำทีมต่อนะครับส่วนนักเตะเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยเบื้องต้นแล้วนะครับก็อาจจะมีการยกเลิกสัญญาแล้วก็ที่สำคัญครับก็อาจจะมีการที่จะปล่อยนักเตะออกจากทีมเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับถ้าเป็นกลุ่มผู้บริหารใหม่ก็ยังดีอย่างหนึ่งก็คือทีมจะได้เดินหน้าไปได้นะครับแต่หากมีการยุบทีมเนี่ยโอ้โหจะเป็นเรื่องที่ใหญ่ในวงการฟุตบอลไทยแน่นอนนะครับแล้วก็ปัญหาต่างๆมันก็จะตามมาไม่ว่าจะเป็นทีมที่ต้องเลื่อนชั้นหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างภายในลีกก็ถือว่าเป็นเรื่องที่วุ่นวายมากๆนะครับของวงการฟุตบอลไทยที่อาจจะต้องเจอในเร็วๆนี้นะครับส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องควันหลงนะครับก่อนเกมศึกฟุตบอลช้าง FA ครับรอบรองชนะเลิศที่จะลงฟาดแข่งกันในวันพรุ่งนี้ 18 พฤษภาคมนะครับโดยเป็นข่าวของสโมสรนครราชสีมามาสด้า FC ครับโดยทางนครราชสีมามาสด้า FC นะครับเกมนี้พวกเขาจะไม่มีเควินแบ็กเวลครับกุนซือเลือดผู้ดีคุมทีมข้างสนามครับโดยทางแบ็กเวลเนี่ยพาทีมนครราชสีมามาสด้า FC รอดตกชั้นอย่างหวุดหวิดนะครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาไม่ได้ล่วงลงไปเล่นในฟุตบอลไทยลีก2นะครับก็เล่นในไทยลีก1ต่อไปในฤดูกาลหน้าซึ่งหลังจบเกมนัดสุดท้ายครับเควินแบ็กเวลเขาก็ได้บินกลับไปยังบ้านเกิดที่ประเทศอังกฤษนะครับแต่พอบินไปแล้วครับณตอนนี้แบ็กเวลก็ไม่ได้เดินทางเข้ามายังประเทศไทยนะครับก็เกิดการแล้วก็เกิดความโกลาหลพอสมควรนะครับในการเตรียมทีมสำหรับการเจอกับโปลิศเทโร FC ในรอบรองชนะเลิศฟุตบอลช้าง FA ครับในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าทางนครราชสีมามาสด้า FC จะไม่มีกุนซือใหญ่คุมทีมข้างสนามนะครับก็คงเป็นหน้าที่ของประสิทธิ์เทาดีครับผู้ช่วยผู้ฝึกสอนที่จะทำหน้าที่ขัดตาทัพคุมทีมนครราชสีมามาสด้า FC ลงสู้กับโปลิศเทโร FC นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับเพราะว่าทางเควินแบ็กเวลเนี่ยทำผลงานได้ดีมากนะครับในการคุมทีมนครราชสีมามาสด้า FC นะครับพาทีมทำผลงานยอดเยี่ยมจนรอดตกชั้นนะครับแล้วก็ทีมกำลังคึกมากๆเลยนะครับเพราะว่าสถานการณ์ของทีมเนี่ยในช่วงท้ายฤดูกาลก็ถือว่าดีไม่น้อยเลยเช่นเดียวกันนะครับการเจอโปลิศเทโร FC พวกเขาก็เคยบุกไปเอาชนะทางโปลิศ FC มาแล้วนะครับในช่วงเลก 2 ก็หากสภาพทีมดีๆเนี่ยผมว่าสู้การสนุกแล้วก็มีโอกาสที่ทำให้นครราชสีมามาสด้า FC ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้นะครับแต่พอไม่มีเควินแบ็กเวลทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับก็ต้องมารอลุ้นและก็ให้กำลังใจโค้ชต่อยประสิทธิ์เทาดีนะครับที่จะทำหน้าที่ขัดตาทัพพาทีมสวาทแคทเจอกับโปลิศเทโร FC หากคว้าชนะนัดนี้ได้เชื่อว่าการลงเล่นในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยจะเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็ถูกใจแฟนบอลสวาทแคทมากแน่นอนนะครับส่วนการเปลี่ยนแปลงต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารหรือว่ากุนซือของนครราชสีมามาสด้า FC จะมีใครเข้ามาทำหน้าที่แทนตรงนี้ก็น่าติดตามเช่นเดียวกันนี่แหละครับฟุตบอลไทยในช่วงปิดฤดูกาลก็ถือว่าวุ่นวายแล้วก็ปวดหัวมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันนะครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตัวผมด้วยครับ